เอา
พอใส่เอาเลยใช่ไหม
วุดใส่ปุ๊บเอาเลยเอ้ยเยอะ
เออดีว่ะดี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 
โอ้ย ก็ติดกระดิ่งปุ๊บ <laughs> ติดขึ้นไปไม้เลยคือ
เมื่อกี้สวายเตรียมสวิงครับ อันนี้ตะเพียนไม่เตรียมเลยครับ
โอ้ โอ้ โห
ทำเลย
ให้ โอ้ยขอบคุณค่ะขอให้เจริญรุ่งเรืองสาธุสาธุ ให้มันหมานเด้อตลอดปีและตลอดไปจ้า สุดยอดเลย ลุง
เฮ้ยโดดเว้ย อยู่นะ
อยู่
อีศกนี่วะ
ลุงแล้วลุงแล้วลุงแล้วลุง
อีศกนี่วะ เอาเฮ้ยอย่ากวนดิ
อยู่ไหม อยู่
ไปแล้ว สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออ ฮะ
ได้อยู่
ก็ได้อยู่ได้ตะเพียน2 ตัวที่ตก4-5 ตัวแต่ไซส์แวนทั้งนั้นเลย
โอ้ย ใส่ไงแต่ว่าฟังไทย
ไป
ใส่ไงครับ
ประมาณ2 โลกว่า
ตอนนี้มีชั้น2มากกว่าเข้ามา แล้วเราเข้ามามีคนมาตามเราเนี่ย
มา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ หายหน้าหายตาไปนานครับ กลายเป็นหนุ่มเชียงใหม่ไปสักเดือนกว่า
หายไปไหนมาคุณหายไปไหนมา
ไปเชียงใหม่ครับ อยู่ยาว
มาแล้วครับวันนี้กลับมาแล้วครับ กลับมาพร้อมกับสิ่งใหม่ๆครับ
ครับ
ยูนิฟอร์มใหม่ครับวันนี้เข้าหมาย บ้านเก่าบ้านเดิมของเราครับนิมิตใหม่36ครับบ่อน็อตแอนด์นิวนะครับผม
ครับ
บ่อนี้ก็สนนราคาก็คันละ60 บาทปลาฟรี1 โล ซึ่งตอนนี้ โอ้ปลา ใหญ่วิ่ง ลืมเลย
แต่
ตอนนี้มีเสาร์อาทิตย์จะมีแบบเหมานะครับผม คันละ150 บาทแต่ตกบ่อที่3นะครับที่นี่มี3บ่อ
ครับ
บ่อ3คันละ150 บาทตกได้เอาไปเลยครับ
ลุ้น
ลุ้นปลาใหญ่ๆสบายๆครับแล้วแต่ใครถนัดแบบไหนก็
ว่ากันไป
จัดได้เลยครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับขอบคุณน้าเสน่ห์ฟิชชิ่งแมนนะฮะที่ได้
ขอบคุณครับ
มอบเหยื่อ
กล้ามอบเหงื่อ
ให้กับผมและก็ลุง
ครับ
มาใช้ในการตกปลาวันนี้นะฮะ ช่องทางการติดต่อก็ตามที่ผมขึ้นให้เห็นเลยนะฮะก็จะเป็นทั้งทางเฟซทางไลน์ทางเบอร์โทร เข้าไปหาน้าเขาได้เลยครับอุปกรณ์มีครบทุกอย่างครับเบ็ดคันรอกสปิว ชิงหลิว
มีจำหน่ายครับ
มีหมดในร้านเขานะฮะ อุปกรณ์ตกปลาครบหมด ก็ สนใจก็ทักเข้าไปหาน้าเขาได้เลยนะครับผมแถวๆนั้น สบายเลยออนไลน์ก็ยังมีส่งให้นะฮะ อ่ะไม่เป็นการเสียเวลาลุง
ครับ
ยาวเลยดีกว่า
เดี๋ยวเริ่มก่อนเราสายแล้ว
ฉลองหมวกใหม่อะไรเนี่ยมาถึงบ่อนี่กี่โมงแล้ว ไม่ใช่เที่ยงแล้วเหรอ
ได้แล้ว
โอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยทอด 11:11 น.
แต่แสนตั้งคันก็ไม่ได้เอามาสักอันเลย
11:12 น.ครับ <laughs> เปิดคลิป เบ็ดจะไม่ลงน้ำสักอัน <laughs> ยาวครับวันนี้
เอาไปมาเร็วเค็มเร็ว
มานั่งชม เอา คันแรกลง น้ำครับ แค่นี้แหละ
ที่เห็นมันขึ้นรอหน้าอยู่ตรงนั้น
ฟังเสียงเพราะๆกระดิ่งมันติด
มีแค่เดือนเนี้ยตีเบ็ดไม่เป็นเลยไง
เอา
พอใส่เอาเลยใช่ไหม
มุดใส่ปุ๊บเอาเลยเอ้ยเยอะ
เออดีว่ะดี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 
โอ้ย ก็ติดกระดิ่งปุ๊บ <laughs> ติดขึ้นไปไม้เลยกู
นี่บ้าหรือเปล่าฮะ พี่บอกตรงๆ
ปลาหลุดเลย
นี่มันทางของพี่ชัดๆ
เอ้ย ขึ้นไปไป เฮ้ย ปลาหลุดเลย ปลาตัวแรกก็หลุดเลย เบ็ดขึ้นไปไม้ ลงหน้าดีไป2นะครับอีกคันหนึ่งตัวนี้ผมว่าจะรอเกี่ยวลูกปลาครับ
รอลุงก่อนเด้อ เดี๋ยวดิเดี๋ยว
ไปแล้วไปแล้ว
เอาไปให้ได้ดิ
ไปแล้ว
ยัง รอซ้ำก่อน โอ้โหหย่อนยาวเลย อยู่แล้ว
เยี่ยม
เฮ้ยไม่ใช่วะหนักวะ วิ่งมาริ้วเลยวะ
วิ่งตาม
นี่เรามาสู้กันตรงนี้นะไอ้หนูสวิงมาวะ กัดประมาทไว้ก่อน โอ้โหไม่ยอมเฮ้ยชนไอ้นั่นนะเว้ยตะลิง ไม่ยอมมันชนตะลิงจริงๆเลยตุ้ม ปลาอะไรวะ สวายไอ้หน้าเนี่ย
เก็บเลยสวิง
นี่ขึ้นเลย แต่มันวิ่งแบบน่ากลัว นี่ครับ โอ๊ยโอ๊ย แต่ก็ได้อยู่นะเวลาอดอ่ะ ปล่อยครับ ลุงใจดี ไปบอกปู่บอกย่ามึงมานะตัวละ5 โลกูเอา โล2 โล ไปต่อ เอาไอ้นี่ขยมแล้วเฮ้ย
ไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ไปแล้ว
ไม่ไปว่ะ ไม่ยอมไป ไม่ไปก็มา เอาอีกแล้ว ใครๆอีกแล้ววะตะเพียนหน่อยเถอะนะ บัวบัว บัว บัวช่อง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 มาช่องมาช่องไอ้หนูมาช่อง อีกแล้วมั้ง ว่าแล้ว
เอาโอ้ กระจกแตก
มาแล้ว ปลาอะไรวะสวายอีกแล้วมั้ง เฮ้ยตะเพียน ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น ตื่นเต้น อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เย็น
อย่าเพิ่ง
ไม่เก็บสายหรอกเลยทำอย่างนั้นทำไม
ติด ครีมครีม ป๊าดอันนี้สมใจอยาก ครีมครีม
เฮ้ยได้ของแล้วอ่ะ
ฮะ
ตัวแล้วอ่ะ
ฮะ นี่ครับ เมื่อกี้สวายเตรียมสวิงครับ อันนี้ตะเพียนไม่เตรียมเลยครับ นะครับตัวที่หนึ่งที่ลงกระชัง
ยังไม่ลงเลยได้ลงจริงเปล่า
นับสามถึงได้ลงกระชัง ยังไงก็ต้องเอาลงให้ได้ฟาด เดี๋ยวเอาถังเล็ก
พร้อมเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ของเฉลยนี่หมานจริงว่ะ แต่ก็เฉลยเนี่ย
พอลงไปปุ๊บได้เลยใช่ไหม
เออ
ระวังให้ดีนะผมก็เลยมันจะขาดหลุดตัวเบ็ดก็ดี
ปลาหยังปลาหยังโอ้ยตะเพียนใหญ่
มาไปพูด
โอ้โห
โอ้ใหญ่กว่าอีก
โอ้ โห โอ้โห
มาสกรรมเลยมาเลยชอบ
จำ
กูอยากจะรู้อีกว่า มันใหญ่กว่า
หมานครับเสื้อใหม่ปลาใหม่ครับ เสื้อใหม่ปลาใหญ่
ว่ากันไปเรื่อยๆ
ปล่อยครับ
ถ้าปล่อยก็ลงไปงมเด้อ
ภาพเลย
เพิ่งลงเบ็ดเนี่ยเที่ยงกว่าเพิ่งลงเบ็ด
โอ้ โหได้ตะเพียนใหญ่
ใหญ่ได้ตัวใหญ่ตัวเล็ก
เจ๊ ให้
โอ้ยขอบคุณค่ะขอให้เจริญรุ่งเรืองสาธุสาธุให้หมันหมานเด้อตลอดปีและตลอดไปจ้า
สวัสดีปีใหม่
สุดยอดเลยเดี๋ยววันนี้
ลุง เอาแล้ว
จะมาไลฟ์สด
เฮ้ยลุงกำลังเกี่ยวอยู่
วันนี้ของขวัญปีใหม่ให้กับ
เดี๋ยวจะมาไลฟ์สดตรงนี้นะ เดี๋ยวจะมาไลฟ์สดตรงนี้ขอบคุณ
เจ๊เฟิร์นครับ
เฮ้ยไอ้หนูเอาดิ
มากเลยค่ะถูกใจค่ะถูกใจ
ตะเพียนตะเพียน
ถูกใจมาก
เหลือแต่ไซส์นี้
ขันแข็งเด้อไม่ใช่ขันอ่อน ไว้ลูกปลานิน
ซิ่งมาเลย
สองตัว
ตัวไง ดูที่ไซเราได้ปะ ไซลอยชุดได้ อยากได้นี้ที่ลูกปลาบึก
จับ
เอายังนะอุทัย เมายัง
2 ขวด
กำลังได้ที่เหรอ
โอ้เดี๋ยวไปซื้อเบียร์เพิ่มก่อนเบียร์หมด
2 ขวด
เดี๋ยวบ่าย 2มานะลุงเจอกัน
ผูกใส่ถุงแล้วตีข้ามฝั่งมาหน่อย
เดี๋ยวลุงตีไปให้
หลุดเหรอ หลุดไปแล้วครับ ตอนนี้เที่ยง 11 นาทีแล้วครับ ปลาของเราก็ขึ้นมาเรื่อยๆครับผม แต่ได้ใส่กระชังก็มีตะเพียน2ตัวแค่นั้นนะครับ
ปลานิล3ตัวปลานิล3ตัว
โดนกัดตายไปเลยหรือยังวะ ไม่นิ่งไปเลยเมื่อกี้ทำท่าเหมือนปลาลากอยู่ วิ่งจะจมจะจมไม่จมอยู่
ปล่อยมันปล่อยมัน
เอาขึ้นมา นั่นไง
ว่าแล้วไอ้ช่อนนั่นนะ
ปลาช่อนจริงๆด้วย
เชี่ย ตัวมันใหญ่ไปมึงเนี่ย
ว่าแล้วทำไม
เหยื่อนะไม่ใช่ปลา
มันถ้าลากแล้วมัน
เงียบใช่ไหม
ไม่ได้ปลาช่อนอมอยู่
เอ๊ะมึงไม่ใส่หน้าเปล่าวะ เฮ้ย โดดเว้ย อยู่นะ
อยู่
อยู่ใช่ไหม ไปตั้งไก่อยู่ตรงนี้ โอ้ไซเดียวกันนั่นน่ะ
เออ
นะ ไปไหนก็มา
จับไว้ก่อน
กันพลาด
กันพลาดกัน ลงไปเอาเลยลุง
ไหวเอ้ยโตขึ้นอีกหน่อย
โตขึ้นมา
โตขึ้นอีกหน่อย แสดงมันอยู่นาน
ก็ขอไม่ประมาทครับ
ครับ
ตัวนี้เราจะขอขังไว้ก่อนครับ
เดี๋ยวไว้ว่ากัน เดี๋ยวไว้ว่ากัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขยมขยมเฮ้ย เฮ้ยดึงวะเฮ้ยไปแล้ว ออกเว้ยเฮ้ยอ่ะเฮ้ย
นี่บ้าหรือเปล่าฮะ
ไม่จำ ไม่เคยจำ
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัดๆ
ออกมานี่ บัวบัวบัว ตะเพียนทีแล้ว เอา
งัดมาให้ลอยมาเลยลอยเหนือน้ำไปเลยไม่ต้องไปอะไรแล้ว
ปล่อยแม่งเลยนะ
ปลามาเลยปลา
น่าหลุดไปแล้ว
พี่ไม่ได้แพ้แต่พี่ออมให้
เสียจังหวะ
เอา
ขึ้นไปไม้ยังไงก็หลุด
รอตั้งนาน เล็กผสมน้อยแล้วเนาะ แรงเยอะ
ลุงลุงลุง
ยี่สกนี่วะ
ลุง ลุงเร็วลุงเร็วลุงเร็วลุง
ยี่สกนี่วะ เอาเฮ้ยอย่าปวนดิ
ยาว
อย่าปวนอย่าปวนเอาแล้วเข้าลึกอีกแล้ว
เอาเลยงัดให้ลอยเลย
นี่ลุงตอนหนูอยู่เนี่ยโคตรหมาเลยว่ะลุง
สองตัวแล้ว
อย่าไปพันกอบัวนะลุง
โดนบัวอีกแล้ว ขึ้นมา ลุยมา ขึ้นมา
อย่าไปพันเด้อขี้เกียจลงน้ำ
ลุดลุดลุดเออลุด
หลุดไหม
ลุดมา
ยังอยู่
เฮ้ย อย่าลงดิขึ้นดิ ขึ้น
ติ
ขึ้นไหม
ดกอบัวอาหลุดมาแล้ว
มาเลยน้ำบานมาเลย
ปลาอะไรเนี่ย ยี่สกน้อย
จีน
ยี่สก
ยี่สกน้อย ยี่สก
ว้าว
ปุ๊บหลุด
พอดี
พอดีปลดไปเลย
ไม่เสียเวลาเลยไม่เสียเวลาปลดเลยลุง
โอ้ยนึกว่าตัวใหญ่
เอาโชว์5 โลหน่อยจี
เดี๋ยวแป๊บนึง
บอกลุงอยู่ ถ้าจะเอาก็เอาตัวละ3 โลขึ้น
ใช่ถูกต้องตัวเล็กแมว
ไหนมาดูโชว์หน่อยดิ
โอ้โหปากฉีกเลย
โชว์นั้นก็เห็น
เห็นครับ
เย้
ไซโล
ลูกมัน
ปล่อย
เราไม่เอานะครับ ตัวมันเล็ก
เอาไป รักษาพยาบาลก่อน
อันนี้พอได้มันอยู่ตีไปนู่นแหละ
ไปบอกปู่มึงมานะ เอามาเลยมาเลยมานี่มานี่มานี่ถูกต้องถูกต้อง ต้อง ออกไปไว้ก่อนว่ะ ออกไปไว้ก่อนฝั่งนี้เลย
มันจะไปติดกับไอ้นั่นผมมาเด้ เบ็ดปลาช่อนนะ
โอ้โหเฮ้ย โอ้โหอ่ะ
อะไร
เดียวกันเลย หัวดำเหี้ยมเลย
มันคืออะไร
คือนี่แหละยีคกนี่แหละ
ไม่ต้องช้อนแล้วใช่ไหม
ได้ไหม
อยู่ว่า
ตัวเล็กนึกว่าตัวใหญ่
ก็มันโดดซะ
เอาซะตกใจเลย
ตัวแค่นี้โอ้โหเล่นซะแรงเลย ไป
นี่ก็ตัว10 โลเลย น้ำตื้น ครับ
หน้ากล้องอยู่นี่
นี่ครับ ปล่อย
ใหญ่เนาะ ถ่ายใกล้ๆดิ
ไปบอกปู่บอกย่ามา
มาแล้วมันอยู่แถวโน้นเยอะ
ได้แต่ปลายเหยื่อ อ้าวอยู่เว้ย แต่ปลายเหยื่อ ทำไมจะไม่เอา โอเค3 2 โมงกว่าเฮ้ยเฮ้ย อีกแล้ว แค่นี้ก่อน โอ้โห เอา
ทิ้งดิโทรศัพท์อ่ะ
สั่งทิ้งโทรศัพท์เลย เจอแต่อีตกน้อยอีกแล้วเนี่ยกูแล้วเซ็งเป็ด
น้อยก็เก็บเลย
เอามึงจะเข้าไปทำไมโน่นแล้ว ออกมา
เอามันก็เข้าป่าเถอะ
เอาผ่านโน่นเลย
งัดออกมา
งัดข้ามแม่งมาเลย เอา ติดบัวอีก ทีนี้ติดดอกเลย งามละ งามจริงๆ ออกแล้ว
ดึงตรงๆ
ออกแล้ว หลุดแล้ว เอา หลุดจากดอกมาเจอไอ้นี่เขาอีก เฮ้ยเอา ทั้งดอกทั้งก้านเลยทีเนี้ย ฮะ หลุด เฮ้ยเนาะตัวโอ้ ได้อยู่วะอยู่ ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยได้อยู่
กล้องอยู่นั่น
โอ้โหหลุดพอดีครับ โอเคครับเอาไหนเนี่ย รู้ใส่
โอ้ถังเลยนั่นน่ะกล่องอยู่นั่นน่ะ
ฮะได้อยู่ได้อยู่ ใสสวยอยู่ เอาใส่กระสังไว้ก่อน2 โลเศษ
บ่าย 2:10 นาทีครับ มืดเลยฝั่งนู้น ฝั่งแถวบ้านเรานี่ ฟ้าร้องทึมทึมทึมฝั่งนี้เป็นไงครับ ปุ๊บปุ๊บมันก็ร้องเลย ตายแล้วว่ะ ตายก็ตายนะ โอ้โห เอาอีกแล้วของลุง เฮ้ยได้อยู่
เฮ้ย ไปแล้ว เจ้าของช่อง ยี่สกน้อย แม่เดินหันหลังไปแป๊บเดียว แวบ
เล่นเลยเหรอ
เข้าแวบนั่นดิ นึกว่าตะเพียน เข้าอย่างเดียวเลยอะ
โห
ตัวเท่านี้ ตัวขาวโบ๊ะเหมือนโดนจันเลยวะ แหมขออีกสักไม้กำลังจะปั้นเหยื่อเลยเนี่ย โอ้โหแล้วคือลึก อย่าดิ้นนะ แม่ อ้าว โอเคปล่อยครับ เรือโต
ยังไง ได้อยู่ ก็ได้เรียนอยู่
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออ ฮะ
ได้อยู่
ก็ได้อยู่ได้ตะเพียน2 ตัว ยี่สก 4-5 ตัวแต่ไซส์แวนทั้งนั้นเลย
โอ้ย ใส่ไงแต่ว่าฟังไทย
ใส่
ใส่ไงครับ
นี่
ประมาณ2 โลกว่าใส่
ยี่สกใช่ไหม
ใส่ตัวด้วย
อาทิตย์ก่อนมันก็มาได้ยังไงใส่มีแต่2 โลอัพอยู่
อันนี้มันไซส์ตั้งแต่ขนาดนี้ไปเลยเนี่ย
มือเศร้าว่าที่เขาถอยเข้าไปพูดแบบถนนมันต้องเปียกโทษ
เหรอ
ว่าที่ไปต้นว่าแล้วมันเศร้าเนี่ย
อืม
ก็เลยเอาเส้นนี้แหละว่า
ผมก็ว่าสิมานี่ตอนแรก
เออ
ย่านบ่มีหม้องนั่ง
อืม
ซึ่งพวกน้องพวกหลานมานำหมดย่านบ่มีหม้องนั่งก็เลยเอารถกลับไปพอได้นั่งท้ายรถ
อืม
อืม
อยู่นี่กันดีแห้งๆก็ถอยเข้าไปหมดเลยต้นว่าเลย ก็ต้องไปขนยากแล้ว เพราะฟังดิเพิ่นเปิดอยู่แล้วไง
ครับ พอได้อยู่ผมก็ได้ แต่ปลาจีนก็เพิ่งเข้าปลาจีนเข้าอยู่มื้อนี้
อีตัวตัวใหญ่ครับ
ไซส์ใหญ่ไหม ไซส์ประมาณ เดี๋ยวก็ถอนทับเหมือนกันไม้นี่ก็ไม้สุดท้ายแล้วเนี่ย ไม่ไหว
ก็พอแล้วครับ โอเคครับผมครับครับ
ครับผม
ครับครับครับผมเดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกัน
ครับ ครับผม
ว่ากันไหม
สายเขาจะ อะไรเนี่ย
เหมือนจะแรงขึ้นเรื่อยๆ
ขึ้นเรื่อยๆอ่ะดิ เก็บ
ไป
มัน
ผลมาแล้วครับเก็บดีกว่าครับผม
จะกินก็กิน
ผลงานรวมเราคงต้อง ไปดูกันที่บ้านแล้วล่ะ
ไม่ไหวละไม่ไหวละอย่างเงี้ย เหยื่อยังเต็มอยู่เลย
ละแทบไม่มาเลยเหยื่อ ไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ย ได้ปลาไหล ไม่ไหวไม่ไหว ผลงานของเราครับเอามาแค่นี้ครับผม จาก เมื่อกี้เราไม่ได้ถ่าย คลิปจบที่บ่อนะครับฝนไล่มาก่อนครับผม
ตาเหลือกมาก่อนแล้ว
<laughs> เก็บเบ็ดแบบตาเหลือกๆมาเลย ก็โอเคเราเอามาแค่นี้ครับที่เหลือก็ ปล่อยคืนไป ปลานิลก็พอได้ทอดครับ ตัวนี้ก็สองตัวนี้ก็พอที่จะได้ลาบ สองตัวนี้ก็ทำทอดมัน อันนี้เป็น เนื้อปลายี่สกครับ เรามาทำการสับแล้วก็ทอดมันครับ
อร่อยเลยอร่อยเลย
ส่วนหัวเขาก็ต้มยำครับผม
กับก้างกลางกระดูกกลาง
ใส่กับน้ำจิ้มไก่ครับ อันนี้ส่วนที่เหลือครับมันเยอะเกินเรากินไม่หมด ปลาตะเพียนแล้วก็หั่นไว้
เราจะใส่ตู้ไว้ก่อน
ส่วนตัวนี้ผมทำปลาส้มครับตัวหนึ่ง ทำปลาส้มเน่าครับ
ตรงนั้นเลยเหรอ
ถ้าไม่เน่าก็ได้กินครับ <laughs> โอเค แจมแล้ว